สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะกับอาจารย์เดียทำนายด้วยศาสตร์ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่จะมาชี้ชัดว่าในเดือนสิงหาคมนี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันนะคะความรักของท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะประจำเดือนสิงหาคมสำหรับคนมีคู่นะคะ เป็นไพ่ใบนี้ค่ะเป็นไพ่สองถ้วยค่ะ ชาวราศีธนูความรักของคนมีคู่เนี่ย จะดื่มด่ำวาบหวามแล้วก็โรแมนติกมากค่ะเพราะว่าความรักของคุณนอกจากคุณจะรักกันมาแล้วความรักของคุณยั่งยืนแล้วคุณก็ยังมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นมีการแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆให้แก่การแลกของแทนใจกันคนที่รักกันมานานแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจแต่งงานคนที่ยังโสดอยู่ก็พัฒนาความรักไปอีกระดับหนึ่งความรักของคุณเนี่ยหวานจนใครๆแถวนั้นอิจฉาแน่นอนค่ะค่ะและหากต้องการรู้เกี่ยวกับความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะก็สามารถรับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วก็กดโทรออกค่ะเท่านี้ก็จะได้ทราบความรักเพิ่มเติมแล้วล่ะค่ะว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ